ตอนรับลมหนาวครับสวัสดีครับ World of Speed เก้าเก้าห้าหนึ่งครับมาพบกับท่านอีกเช่นเคยครับอากาศหนาวๆอย่างนี้วันนี้เราจะนำภาพการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบครับรายการ โตโยต้าเอ็กซ์พลอร่า เรซซิ่งคาร์ไทยแลนด์สนามที่จังหวัดอุตรดิตถ์คือสนามที่สองครับเอามาดูกันสองรุ่นครับในรุ่นของ โอ พี แล้วก็ในรุ่นของ ซี เจ็ด ครับ โอ้ยอากาศหนาวๆอย่างนี้นี่อุตรดิตถ์ครับก็แข่งกันวันที่โน่นครับที่จะถึงนี้ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดธันวาคมเป็นสนามปิดฤดูกาลในฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเอ้ามาดู โอ พี กันก่อนครับอู้รถเยอะรถถึงยี่สิบคันครับ รุ่นนี้เก็บคะแนนสะสมชิงถ้วยพระราชทานครับ บีควิกนี่ไม่ใช่ชิงนะครับไว้ก็ไม่ชิงนะครับของเขาชิงไม่ได้ครับ <laughs> มีเจ้าของแล้วโอ้ย รถทั้งหมดยี่สิบคันครับ ยี่สิบคันมาดูครับอาดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญตีภพสิริปุลพีรพงษ์กังวานสุรครับเอาไฟแดงดับขึ้นมา เปิดเกมสวยๆขึ้นมาจะเป็นของใครหมายเลขยี่สิบหกครับอดิศักดิ์ตั้งภูล นี่ขึ้นมาเป็นปอร์เช่เนาะปอร์เช่ถือว่าได้เปรียบเป็นแรงมาเยอะครับแต่ขับสองครับปอร์เช่คันนี้ของบีควิกอุ้ยเบ่งไปแล้วหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดกับสิบเอ็ดครับเรียบร้อยโอ้โหศิรเมธกับมงคลชัยครับตรงนี้ครับเดินกัดเลี้ยวหน้าโรงเรียนครับ เสร็จเรียบร้อยครับตีทองแดงครับโอ้ยไปเบียดครับครับสำหรับสิบปีระเมศศิรเมธกับมงคลชัยห่วงม่วงพวงครับนี่นี่ไงตรงนี้ครับหน้าโรงเรียนนี่ครับ โอ้โหไปเบียดกันครับ นี่ครับโอ้ย ต้องตีธงแดงครับหยุดการแข่งขันครับโอ้นี่จอดทั้งคู่ครับสิบเจ็ดนี่ก็เป็นของ เอ่อใครอ่ะเป็นเขามงคลชัยห่วงพวงแล้วก็สิบเอ็ดนี่ปีระเมศเป็นตัวเต็งครับสักคู่นี้ อ่ะไม่มีปัญหาครับ ปล่อยต่อครับเคลียร์สนามเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูกันต่อครับนี่ safety car ยังนำดูโดยณัฐฐานาเรือ <laughs> ใช้อีซูสองจุดสองครับคันนี้ตัวล่าสุดครับประหยัดน้ำมัน ขับเคลื่อน <coughs> ประหยัดน้ำมันขับเคลื่อนได้แรงม้าสุดยอดของอีซูซุ สองจุดสอง ตัวนี้ครับเอามาดูครับ โอ้ยี่สิบหกครับคุมขบวนอยู่ครับแล้วก็ตามมาด้วยหมายเลขเก้าติสิริภพสิริปุล ได้ไหมดูสัญญาณไฟแดงดับขึ้นมาถ้าดับเมื่อไหร่ก็เกมการแข่งขันก็จะเริ่มขึ้นการแข่งก็จะต่อทันที ยังไงดับไม่ดับจะดับไหม ยังครับยังไม่ดับครับมา ดับแล้วตอนนี้เปิดสวยๆขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับรอบนี้จะเป็นของใครยี่สิบหกเหมือนเดิมครับอดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญครับในรุ่นของ โอ พี และตามมาด้วยหมายเลขเก้าติภพสิริปุลเหมือนเดิม ที่สามที่สามที่สาม สี่ หก เจ็ดครับพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
สปอร์ตที่ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็น Racing ดี เอ็น เอ พันธุ์แท้ สูตร Super Sport Automatic All New Yamaha Aerox.
All New Honda Scoopy ดีไซน์ใหม่ เทรนด์ใหม่กำลังมา ต้องลองแล้วป่ะ
ไม่ว่าเทรนด์จะเกิดที่ไหน ยังไงก็มัน All New Honda Scoopy Iconic of Now สุดทางให้สุดเทรนด์
All New Honda Scoopy Iconic of Now สุดทางให้สุดเทรนด์
รายการ World of Speed นำเสนอโดย อย่าให้เครื่องยนต์เสียหายก่อนเวลา แว็กวัน Easy Multi-Purpose Oil Spray สเปรย์น้ำมันอเนกประสงค์ แว็กวัน ผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่ ครับมาชมกันต่อครับเอาเกมต้องสู้กันต่อไปครับเหมือนเดิมครับตำแหน่งนี้ อดิศักดิ์ยี่สิบหก เก้าสิริภพสี่หกเจ็ดนี่พี่กังวานสุระอันดับที่สี่ขจรศักดิ์ณสงขลาขยับขึ้นมาคันสีขาวคันนี้พดฟอร์ดคันนี้นี่เป็นของขจรศักดิ์ณสงขลาอยู่อันดับที่สี่ โดยมีหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดปรมะบุญยำค เปียบุญพัวกิจครับขออภัยตามมาเป็นอันดับที่ห้า สิบรอบสนามครับมารอบแรกก็รอบแรกก็มีเฮเสร็จแล้วครับสองคันครับมาไปเม่งหลัดเลียวเมื่อสักครู่นี้หมายเลขสิบเจ็ดกันแล้วหมายเลขสิบเอ็ดครับ คันนี้ไม่เกี่ยวครับรถไฟนี่ไม่เกี่ยวครับสายอุตรดิตถ์กรุงเทพไม่เกี่ยวครับ <laughs> เราวิ่งแข่งกันเลียบสถานีรถไฟครับด้านหลังของสนามนี่โอ้ทิวทัศน์ที่สวยงามมากครับแหมในวันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่แปดธันวาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่จะแข่งกันเป็นสนามสุดท้ายก็ว่าใครจะได้เป็นแชมป์ประจำปีครับ ไปชมครับพี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ จัดการแข่งขันโดยไฟอีทครับโดยคุณอดิศักดิ์มะซอเอาสิบรอบสนามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับเข้าเขต yellow zone ตรงนี้ เห็นไฟเหลียวไฟเขียวถ้าเลยไฟเขียวด้านหน้าซัดต่อซัดต่อตรงนี้ห้ามห้ามห้าม ภาษาบริบทซัดต่อเลยเต็มเหนียวเต็มเหนียวกดเต็มเหนียวโอ้ ไว้บีควิกไว้ แล้วก็พินาทีโอ้หลายยี่ห้อครับโอ้นี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม รอจังหวะครับโอ้ยอาจารย์ศักดิ์หายไปไหนอาจารย์ศักดิ์ไปไหนครับ อันดับที่สี่อยู่ไหนอาจารย์ศักดิ์ยังอยู่ยังอยู่พี่ผมยังอยู่ครับรถนอกรอบมันบังผมอยู่ เอาไม่ว่ากันครับหนึ่งสองสามยังเหมือนเดิมครับ และอดิศักดิ์ถีภพและ พีระยพงศ์ พิริยพงศ์ครับขออภัยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกดกระดิ่งสับตะไคร้ด้วยปิ๊งปิ๊งปิ๊งขอบพระคุณขอบพระคุณล่วงหน้า อ้าวเกมก็งวดขึ้นมาแล้วครับเหลือไม่กี่รอบแล้วครับตอนนี้นี่เหลือไม่กี่รอบแล้วสามสิบเอ็ดมาจากไหนไม่รู้มาจากไหนก็ไม่รู้อยู่อันดับที่สิบครับธีรพัฒน์กล้วยเนียนครับ <laughs> โดนน็อกรอบน็อกรอบครับโดนบีควิกน็อกรอบครับ <laughs> อาดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญน็อกรอบโอ้โห น็อกรอบโดนน็อกรอบเป็นสามคันเลยครับตอนนี้นี่สำหรับรถหมายเลขสามสิบเอ็ดธนินพัฒน์กล้วยเนียมเอารอบสุดท้ายครับมาดูรอบสุดท้ายครับเอารอบสุดท้ายสู้กันแล้วครับระหว่างยี่สิบหกกับยี่สิบห้าเอ้ยหมายเลขยี่สิบหกกับหมายเลขเก้าเรียบร้อยครับรับธงหมากลุกครับคันคันแรกนี่เป็นของรถหมายเลขยี่สิบหกอาดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญอันดับที่สองตีภพสิริปุลอันดับที่สามสี่หกเจ็ดพีรพงษ์กังวานสุระอันดับที่สี่หมายเลขสี่กระจรศักดิ์นาสงขลาและอันดับที่ห้าปรมะบุญญภูวกิจครับอ้าวพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในรุ่นต่อไปครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
อย่าทิ้งตัวเอง อย่าทิ้งสัญชาตญาณสปอร์ตในหัวใจ ได้เวลาพาตัวเองกลับมา ที่สุดแห่งสปอร์ต automatic Yamaha Aerox เท่านั้น
ใหม่ All New เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซี ซี อี เอส พี Plus ท้าทายเส้นทางเมืองสไตล์ เอส ยู วี Bike All New เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์
I'ma get it how I wanna get it, you don't get it. I can do anything, I don't got a limit. I'ma make my mind up, I'm committed. It might take some time, might take a minute. I won't give up, I don't give in this shit. I do what I want when I wanna do it.
เบรกอย่างมั่นใจใช้ Run Stop รายการ World of Speed นำเสนอโดย เพิ่มมนต์เสน่ห์ให้เบาะหนังตัวโปรดด้วยผลิตภัณฑ์แว็กวันโก แว็กวันผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่ กลับมาชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับแอบรุ่นนี้รุ่นไฮไลท์ครับ ซี เจ็ด ครับ <laughs> รถมิล่าครับเครื่องยนต์พันซีซีครับ Open มีทั้ง จี ที มีทั้ง Open มีทั้งโอ้สารพัดรุ่นมารวมกันอยู่ตรงนี้ครับ จับดูคนเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับแหม่หมูหวานแถวเกียงศักดิ์สุวรรณศรีนี่นี่นี่คันนี้ครับแหม่สวยสวยครับ นี่หมูหวานช็อปอยู่ตรงนี้ครับ สามสี่ห้าปทุมธานีครับแข่งกันทั้งหมดห้ารอบสนามไฟแดงดับขึ้นมาแล้วตอนนี้สู้กันยิบตาเลยทีเดียวเครื่องยนต์พันซีซีเท่ากันห้ามแซงห้ามแซงตรงนี้ห้ามแซงเห็นธงเหลืองไหมห้ามแซงอ่า <laughs> อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งตึงตังนำออกมาคันแรกนี่สี่สามเก้าขึ้นนำเป็นจ่าฝูงมาตามมาด้วยสี่สามเก้าของใครเอ่ยโอ้ยสี่สามเก้าเลยณัฐวุฒิงามเสงี่ยมขึ้นนำเป็นจ่าฝูงตามมาด้วยหมายเลขสี่สี่สามโอ้สี่สี่สามมาจากไหนนี่มาจากไกลเลยทีเดียวโอ้โหโน่นครับชัดชัยงามเสงี่ยมนู่น <laughs> เอาไม่มีปัญหาครับรุ่นนี้ครับจับตาดูดีๆมีเฮจับดูดีๆต้องมีเฮ <laughs> ไม่เฮด้วยครับประคนประคองประคองเครื่องยนต์พันซีซีเท่านั้นครับมากันหลากหลายเอ้ามีธงเหลืองโยกโบกขึ้นมานี่หยุดว่ายังไงมีเหตุมีเหตุมีเหตุออกบอกห้ามแซงเขาบอกห้ามแซงต้องบอกให้เห็นครับธงปักนี่ไม่รู้ถ้าต้องให้กรรมการบอกให้รู้เชิญรู้ครับรุ่นนี้รุ่นเฮฮาปาร์ตี้ครับรุ่นนี้โอ้ยรถแต่ละคันเอาสี่สี่สามนี่จับตาดูหมายเลขสี่สี่สามให้ดีชัดชัยเงียบงามเสงี่ยมนี่ถือว่าเป็นตัวเต็งเลยครับสี่สี่สามคันนี้นี่อ่าโดยมีหมายเลขหนึ่งหกเก้านิรันดร์พิชยากรนี่เขาว่าตัวเต็งสองคันนี้ก็เป็นตัวเต็งเอามาดูครับเอาห้ารอบสนามพอครับมาแล้วขึ้นมาเอาขึ้นนำมันจากฝูงเลยทีนี้ชัดชัยงามเสงี่ยมสี่สี่สามคันนี้ครับ มาแล้วมาแล้วไดฮัตสุเครื่องยนต์พันซีซีโอ้โหสี่หนึ่งสามกันชนเยินมาเลยครับบุ๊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 บ <laughs> เออไม่มีปัญหารถผมแรงครับรถผมแรงมากเลยทีเดียว นี่ครับสี่หนึ่งสามเอาไปเอาขับไปขับมาเว้ยกันชนเข้าที่ <laughs> เอ้ยมาแล้วครับแล้วหมูหวานช็อปไปไหนครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับโอ้อยู่อันดับที่แปดเลยครับตอนนี้ตอนนี้อันดับที่หนึ่งนี่เป็นของใครเอ่ยเป็นของสี่สามเก้าครับณัฐวุฒิงามเสงี่ยมขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแล้วตอนนี้โดยมีอันดับที่สองตามมาหมายเลขหนึ่งหกเก้านิรันดร์พานิชกรอยู่อันดับที่สองที่สามมาที่สามหมายเลขหนึ่งแปดสี่ครับพุทธจิตมหาคุณอมรครับพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus
ที่สุดคือ Max ที่เหลือก็แค่ใจ ใหม่ Yamaha X-Max Tech Max
รายการ World of Speed นำเสนอโดย ดำเงางามจนเงาตาแตก สเปรย์เคลือบเงายางรถยนต์แว็กวันโก ผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่ กลับมาชมกันต่อครับตำแหน่งนี้เปลี่ยนตลอดครับขึ้นลงขึ้นลงตลอดครับรุ่นนี้ฝีไม้อ้าวหนึ่งหนึ่งสามเป็นไงธีรพงศ์กองหน้ากองยางเสร็จแล้วโอ้ยไม่กองไม่กองหน้าแล้วครับขอกองยางครับธีรพงศ์มาเลขหนึ่งหนึ่งสามจอดครับมา เอามาดูครับผู้นำตอนนี้ หมายเลขหนึ่งสี่สามครับหนึ่งสี่สามเอ้ยไม่ใช่หนึ่งสี่สามดิใช่ไหมใช่ไหมใช่หรือเปล่าใช่สิครับหนึ่งสามเก้าสี่สามเก้าขออภัย สี่สามเก้าก็อยู่นำณัฐวุฒิงามเสงี่ยมขึ้นนำมาจากฝูงอยู่โดยมีรถหมายเลขหนึ่งหกเก้านิรันดร์พิชยากรตามมาเป็นอันดับที่สองที่สอง โอ้นี่คือกลุ่มหลังครับกลุ่มหลังรถติดรถติดรถติดเกิดอะไรขึ้นตรงนี้จราจรติดขัดปีนปีนปีนอ๋ออยู่เทิร์นห้ามแซง yellow zone อุ้ยเข้าแถวเข้าแถวยังไงจอดจอดเอ้ยมาสิจอดทำไมโอ้ยรถรถจอดทำไมโอ้ถามกรรมการมาพี่เขาให้แซงได้เปล่า เอ้ยจอดเลยว่ามาถามกรรมการพี่เขาห้ามแซงไม่ใช่ครับเออถามว่าเขาห้ามเขาห้ามแซงพี่เอาไปต่อครับ <laughs> โอ้สนุกหลอกแล้วรุ่นนี้สนุกครับมีการจอดถามกรรมการพี่ตรงนี้เขาห้ามแซงครับแต่การบอกเออห้ามแซงคุณโถธงเหลืองเห็นเปล่าอ่า เอามาดูผู้นำกันดีกว่าครับผู้นำตอนนี้หมายเลขสี่สามเก้ายังเป็นผู้นำหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาแล้วนี่อยู่อันดับที่ห้าครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ อันดับที่สี่ตอนนี้หมายเลขหนึ่งเก้าเก้าครับอยู่นี่คือบรรยากาศของเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์โอ้โหเมืองอุตรดิตถ์นี่หนึ่งสองสองเออหนึ่งหนึ่งสองจอดจอดจอดโอ้พี่ถามกรรมการพี่ผมไปต่อได้แบบบอกไม่ให้ต่อ ลักควรครับอ้าว safety car ออกครับ ไปจอดถามกรรมการห้ามแซงเอาเอา safety car ออกไปเลยครับหนึ่งหนึ่งสองควรลักนาคนาคพลังครับอ่าจอดไปอีกหนึ่งคันแล้วครับหมายเลขหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองครับ หนึ่งหนึ่งสองมา safety car ครับ safety car ออกมาห้ามแซงห้ามแซงพี่น้องพี่น้องชาว สี่เจ็ด ห้ามแซงนะครับ <laughs> ในรุ่นนี้ครับนี่ safety car ออกมาแล้วห้ามแซงเพราะว่าต้องให้กรรมการกู้ภัยเพราะฉะนั้นการกู้ภัยยังไม่เสร็จครับ safety car รอบก็งวดลงมา safety car น้ำเข้าธงหมากรุกเลยครับตอนนู้นจอดอยู่นู่นนี่ตัวต้นเหตุหนึ่งหนึ่งสามนี่แหละหนึ่งสามทำให้ safety car นี่ต้องนำยาวเลยครับนั่งยาวธีรพงศ์กองหน้าก็ไปเล่นกองยางไป อันดับที่หนึ่งเป็นของหมายเลขสี่สามเก้าครับณัฐวุฒิ งามเสงี่ยมครับและก็อันดับที่สองหมายเลขหนึ่งหกเก้านิรันดร์พิชยากรอันดับที่สามเป็นของพุทธจิตมหาคุณอมรอันดับที่สี่เป็นของธนวัฒน์เหมือนส้มครับและอันดับที่ห้าเป็นของหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งกิติพรหมาสุนทรกุลเรียบร้อยครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับผู้ให้การสนับสนุน World of Speed เก้าเก้าห้าหนึ่ง ของเรารถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารถจักรยานยนต์ Honda โชคอัพ วาย เอส เอส โชคอัพของคนไทยที่ดังไกลไปทั่วโลก ยี่สิบสาม กว่าประเทศทั่วโลก King Stella ผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่พร้อมด้วยแว็กวันผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่เบรกอย่างมั่นใจใช้และสำหรับรายการ World of Speed เก้าเก้าหนึ่ง ของเราจะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียว วันนี้เวลาหมดแล้วครับผมชาญวีเพชรภูมิธรรมนายงคนตัวดำดำพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ